ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้นะครับก็จะสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ หลากหลายเกมนะครับ และมีหลายค่ายด้วยกันนะครับ คาสิโนสดก็มีนะครับ เกมไพ่ก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ครับ นิยมตรงนี้ครับ บอลโลกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการทายผลหรือแทงนะครับ เราอยากเล่นคู่ไหนเราก็เติมตังค์เล่นได้นะครับ เล่นตรงนี้นะครับ มันจะคืนยอดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขของการเล่นนะครับ บอลโลกปีนี้นะครับสำหรับแอปนี้ก็มีให้เล่นหลากหลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับ หมุนได้ทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แอปนี้นะครับ ก็สามารถฝากถอนเข้าอัตโนมัตินะครับ ถอนขั้นต่ำสองร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำแอปประมาณนี้นะครับ ช่วงบอลโลกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ